มวลภาพกิจกรรมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบต.เวียง นำโดยนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง ได้เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน และพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดต้นรุง หมู่ที่ สาม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อบต.เวียง ดำเนินการออกแจกหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า โดยกลุ่มอสม.ในพื้นที่อบต.เวียง ได้เป็นตัวแทน มอบหน้ากากให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่เพื่อใช้ในการป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบต.เวียง โดยนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง เป็นประธานในพิธีทำบุญสืบชะตาเนื่องในโอกาสประเวณีปีใหม่เมือง และได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งรดน้ำสะเกล้าดำหัวนักเรียนผู้สูงอายุตำบลเวียง และขอพรผู้สูงอายุเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตต่อไป โครงการศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบต.เวียง ดำเนินโครงการจัดงานประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ นำโดยนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต.เวียง ปลัดอบต.ผู้นำหมู่บ้าน ชุมชน พนักงานเจ้าหน้าที่อบต.และพี่น้องประชาชน ซึ่งได้ร่วมเดินขบวนแห่ไม้ค้ำโพ จากบริเวณหน้าหอนาฬิกาเพื่อนำไปถวายณวัดศรีดอนชัย ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอาหารปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนพพิงพรหมวงศ์ รองนายกอบต.เวียง เป็นประธานในการเปิดโครงการ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม ได้แก่ผู้ประกอบกิจการร้านอาหาร ผู้สัมผัสอาหาร แกนนำสตรีแม่บ้าน และแกนนำสุขภาพตำบลเวียง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบกิจการร้านอาหาร ให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสุขาภิบาลอาหาร และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบต.เวียง นำโดยนางสาววราพรพรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง พร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมคิกออฟ ปรับปรุงสนามกีฬากลางอำเภอฝาง เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และปลูกต้นชมพูพันทิศรอบสนามกีฬา โดยมีนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกอบจ.เชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ณ สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อบต.เวียง ได้จัดกิจกรรมการประกวดหมู่บ้าน ที่มีการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน คัดแยกขยะจากต้นทาง เพิ่มมูลค่าจากการใช้ประโยชน์จากขยะให้เกิดรายได้ และนำรายได้นั้นไปจัดสวัสดิการสังคมในรูปแบบต่างๆในชุมชน ในโครงการธนาคารขยะอบต.เวียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสามารถรับชมและรับฟังข่าวสารจากทางอบต.เวียง ได้ทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียง ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสามารถติดตามได้ทาง TikTok องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สาม แปด สอง หก เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุขและความมั่นคงในชีวิต